วันนี้เราจะมา สาธิตเรื่องการบำรุงรักษาเลื่อยโซ่หลังจากใช้งานนะครับ อันนี้เป็นเลื่อยโซ่ไฟฟ้าไร้สายไม่ต้องไปดูยี่ห้อมันนะครับ สิ่งที่เราจะมีหลักๆก็จะมีน้ำมันหล่อลื่น เป็นพวกน้ำมันเครื่องทั่วไป ไขควงแฉก เข็มหมุดธรรมดา บล็อกไขเพื่อเปิดฝาแล้วก็แปรง ก่อนอื่นเลยเราก็จะต้อง ถอดแบตเตอรี่ก่อน เพราะว่าไม่เช่นนั้นเราอาจจะพลาด อันตราย เราจะถอดแบตเตอรี่ออกก่อน ไม่ได้ใช้ละ แบตเตอรี่เนี่ยทุกครั้งที่เราชาร์จเราควรที่จะ mark ไว้ด้วยว่าเราชาร์จไปกี่ครั้งแล้วนะฮะเราก็จะทำความสะอาดเบื้องต้นข้างนอกก่อน ทำความสะอาดคร่าวๆแล้ว ถัดไปเราก็จะมาขันบล็อกเปิดฝา คลายตัวตึงโซ่เล็กน้อยเพื่อให้ถอดออกได้ง่ายนะมันจะเปื้อนมากเลย ครับ สิ่งแรกก่อนอื่นเลยเราต้องมาดูน็อตสกรูขันยึดสเตอร์ พวกนี้มันมักจะคลายตัวเพราะว่า นะครับคือถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เนี่ย พวกขี้เลื่อยพวกยางไม้มันก็จะมาสะสมทีนี้เลยจะแข็งเป็นหินเลย เจอบ่อยๆก็คือเสี้ยนไม้กับยางไม้หรือขี้เลื่อยเนี่ยมักจะเข้ามาอุดตันที่ราง นั้นเราควรที่จะทำความสะอาดมันด้วยนะครับ มันจะได้ไม่พอกพูน นะฮะ ครับแค่เอาโซ่ คล้องเข้าไป นะฮะฟันคมมัน จะหันออกข้างนอกเสมอ เราก็จะดึงตึงไว้นะครับตึงไว้ หมุดตึงโซ่เนี่ยมันจะต้อง ลงไปที่ รู นะครับ พอลงได้เนี่ยมันจะเข้าง่ายเลยครับ ไม่ต้องออกแรง ก่อนที่จะขันน็อตให้แน่นเราจะหมุนเพื่อที่จะ ตึงโซ่นะครับ ที่เราก็ หล่อลื่นด้วยน้ำมัน เครื่องไว้ หล่อลื่นโซ่ไว้ น้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะใช้แปรงนะครับเช็ดไปที่บาเลื่อย เพื่อป้องกันยางไม้ที่จะมาติดนะฮะติดเนี่ยมันจะเอาออกยาก นะแต่พอเราชโลมไว้ นะผมจะนิยมชโลมไว้จะดูเหนอะหนะเล็กน้อยแต่ว่ามันจะสะดวกเวลาเราทำความสะอาด แล้วก็จะไม่เป็นที่หมักหมมของขี้เลื่อย ครับ ตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็จะมาเช็คระดับน้ำมันเครื่องแต่เราก็จะเติมแค่ ประมาณ1เซน ก่อนจะเต็มนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับไม่ยากเลย